สวัสดีครับพี่เบิ้ลครับ วันนี้พี่เบิ้ลอยู่ที่สวนทุเรียน จังหวัดศรีสะเกษกันทรลักษณ์นะครับ ไหนพี่เบิ้ลพาท่านผู้ชมไปดูทุเรียนหน่อยครับ อยู่ตรงไหน โอ้โห อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองใช่ไหมครับพี่เบิ้ล
ใช่
เบบี ไหนไหนมีลูกใหญ่อีกไหม ตรงนู้นเหรอ โอ้โห ลูกใหญ่อยู่นะครับเนี่ยใหญ่ใหญ่ใหญ่อันนี้เป็นลูกเบบีใช่ไหมพี่เบิ้ล
ใช่
พี่เบิ้ล มาข้างในอีก
เฮ้ย
อุ้ยอันนี้เป็นเศษซากทุเรียนเบบีนะครับที่เน่าตาย โอ้โหพี่เบิ้ล พี่เบิ้ลตรงนี้ด้วยครับนี่ เอ้ยพี่เบิ้ลลูกใหญ่ไหมชี้หน่อย โอ้โหลูกใหญ่หรือเปล่าครับ
ใหญ่
เห็นไหมครับพาพ่อไปดูหน่อย
นี่ไง
ไหน อันนี้เราก็อยู่ ที่สวนทุเรียนกันทรลักษณ์นะครับ
นี่ไง
สวน
อันนี้
โอ้โห
ก็ด้วย
เยอะเลยครับข้างบน โอ้โหพี่เบิ้ลทำไมมันเยอะจังเลยข้างบนมีกี่ลูกครับนับให้พ่อดูหน่อย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
10เลยเหรอ
10 11 12 13 4 5 6
โอ้โห เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลมาดูตรงนี้ เอ้ยลูกนี้มันแปลกมากครับ เฮ้ยเบิ้ลเอ้ยโอ้โห เบิ้ลลูกนี้ดิ
เฮ้ย
โอ้โหเต็มต้นเลย นี่ นี่ นี่เบิ้ลลูกนี้เหมือนลักษณะ สองลูกอยู่ด้วยกันเลยพี่เบิ้ลไปชี้หน่อยชี้ดูหน่อย นี่เป็นทุเรียนเบบีอ่ะพี่เบิ้ลมองกล้องด้วยครับ1 2 3 1 2 3
เพื่อนหันหน้ามาหาแม่หน่อย นี่ไงคิวที่อีกอันหนึ่ง
เอาเบิ้ล
เอา
โอ้อันนี้น่าจะเน่าแล้วนะครับ โอ้โหด้านบนนะครับเยอะมาก
เฮ้ย
มีประมาณเกือบ 20 กว่าลูกนะครับต้นเดียวเนี่ย
พวกเขาตรงนั้นสิสองอันเลย
ไหน สองลูกครับ นี่ โอ้โห
เฮ้ย
ข้างบนก็มี นี่เบิ้ลเบิ้ล
ยาย
เบิ้ลให้ยายดูหน่อย
ใช่
ได้เดี๋ยวร้านไหนส่งเดี๋ยวจะสั่งให้
นี่ มานี่พายายมาดูต้นนี้เบิ้ล
นี่ไง
น้องหลับอยู่ในรถจะพามาเก็บเงาะมันมีบุฟเฟ่ต์เก็บเงาะ
โอ้โห
เด็ก เด็กฟรีผู้ใหญ่49 บาท ให้กิน ให้กินเลย
โอ้
เอาออกกิโลละ50 บาท
โอ้พี่เบิ้ลชี้ให้ยายดูหน่อยลูกนี้
ดู ภูใหญ่มาก มังคุดน่าจะหมดแล้ว น่าจะเหลือแค่เงาะกับทุเรียนที่เห็นอยู่ตอนนี้ใช่
นี่ไง
โอ้โหเยอะมากเลยครับ อันนี้เป็นเบบีหมอนทองเบบี นี่ เพื่อนมาดูลูกใหญ่ตรงนี้ครับ
มาไกลถึงกันทะลักเลย
นี่ตัวนี้ก็ใหญ่ โอ้โหอันนี้ก็1 2 3นะครับ
แม่ เสร็จออกมาทางโคราช
ข้างบนนี้ก็เยอะมากนะครับเนี่ยอีกหน่อยก็จะ ได้การแล้ว
ใช่ทุเรียนหมอนมันเป็นหมอนทองแต่ว่าเป็น
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล เบิ้ลมาดูชะนีมาดูชะนี
พันธุ์ภูเขาไฟ
นี่ก็มี
โอ้โหต้นนี้เยอะมากเลยครับผม เบิ้ล เบิ้ลไปชี้
เยอะ
อุ้ยพี่เบิ้ลไปดูสิ
เอ้ย
ไหนพี่เบิ้ลไปชี้หน่อย หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อยครับ1 2 3ตัวนี้ด้วยครับ1 2 3 1 2
ไง
อ๋อ นี่ยาย
อันนู้นก็มี
ไหนไหนไหนไปชี้หน่อย มาทางนี้เบิ้ลมาทางนี้ โอ้โหไปชี้หน่อยครับไปชี้หน่อยอันนี้สองลูกเบบีเลยนี่
นี่
โอ้โหวันนี้นะครับพี่เบิ้ลพามาดูทุเรียนศรีสะเกษไหนครับพี่เบิ้ลทุเรียน ว้าวโอ้โหลูกใหญ่นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราอีกสักพักหนึ่งเราจะออกจากสวนทุเรียนนะครับเราจะไปเก็บเงาะบุฟเฟ่ใช่ไหม
ใช
โอ่เคป่ะ let's go
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยอันนี้ก็เยอะ อันนี้ก็เยอะมาก เยอะมากเยอะมาก เยอะมาก ป่ะมาทางนี้ อันนี้แค่สวนออเดิร์ฟเริ่มต้นนะครับทุกคนมาทางนี้ลูก เดี๋ยวเราจะพาไป เก็บเงาะอยู่ที่สวนแม่ศรีจันทร์นะครับ อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเอ้า นี่ครับ หนักมาก จนได้ห้อยไว้เลย อันนี้ก็ลูกเบบีนะครับกำลังจะเติบโต นี่ครับทีเด็ดของสวนนี้นะครับ มีร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับของชุมชนหมู่บ้านนะครับเอาไว้ต้อนรับ บริเวณล้อมรอบนี้ก็จะเป็นทุเรียนทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยร้านอาหารอย่างดีเลยนะครับ
เฮ้ย เจออีกแล้วตรงนั้น
ไหน ไปดูดิ โอ้โห อีกแล้วนะครับผม นี่โอ้กี่ลูกครับเนี่ย
1 2 3 4
3 4 5 6
5 6 7
โอ้โห
8 9
9เหรอ โอ้โห เบิ้ลตรงนี้ก็มี เนี่ยครับ เนี่ยครับโอ้โหเอาเป็นว่าทุเรียนเนี่ยของอำเภอกันทรลักษณ์เนี่ยเขาปลูกได้แบบ อยู่เป็นบ้านเลยนะครับใกล้บ้านคือดินเขาดีมากนะครับดินภูเขาไฟ พี่เบิ้ลไปยืนครับเดี๋ยวพ่อจะถ่ายรูปให้ ซ่อนตัวเหรอ เนี่ยครับเยอะมาก เยอะมากครับพี่เบิ้ล โอเค นะครับ อันนี้คือสวน
เฮ้ย
ทุเรียนนะครับ
พ่อ
เดี๋ยวอีกหน่อยเราจะพาไปเก็บบุฟเฟ่เงาะนะครับอยู่ที่ สวนแม่ศรีจันทร์ตอนนี้เราก็สั่งก๋วยเตี๋ยวนะครับเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ เดี๋ยวถ่ายให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค let's go.